เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Nissan Serena Highway Star ติดตามมาชมครับ ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่คือรถยนต์ Nissan Serena Highway Star นะครับ เป็นรถแบบแวนหรือว่าเป็นรถแบบตู้ที่เราเรียกกันในบ้านเรานะครับ เรียกให้ทันสมัยหน่อยบอกเป็นรถแบบ MPV เป็นรถแบบ 6 ที่นั่ง2บวก2บวก2ถ้าจะเอานั่งกันสบายๆนะครับ ที่นั่งตอน 2 นั่นเป็นที่นั่งแบบที่เขาเรียกกันว่าเป็น Exclusive Captain Seat คือนั่งแยกมีที่เท้าแขนไว้อย่างนั้นเถอะ แล้วก็คู่มือเขาบอกว่าที่นั่งแถวหน้าคือคนขับคนนั่งหน้า และที่นั่งแถว2นะเป็นที่นั่งในลักษณะของ Zero Gravity นะครับ ก็อ่ะมัน Zero ตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาว่ามาผมก็ว่าไปตามนี้ก่อน ด้วยความที่เป็นรถแบบ MPV รถแบบแวนแบบนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัว การออกแบบตกแต่งภายในก็ทำง่ายๆครับ บวกกับความที่เป็นรถที่ ประกอบจากโรงงานในมาเลเซีย เป็นรถ CBU นำเข้า แต่ว่านำเข้าจากโรงงานในมาเลเซีย ทีนี้พอเป็นรถที่ประกอบในโรงงานในมาเลเซีย หรือว่าในอาเซียนประเทศอื่นๆเนี่ยเรื่องของวัสดุนะครับ เรื่องของวัสดุ เรื่องของการตกแต่งเนี่ยก็จะต่างกว่าอารมณ์และความรู้สึกของคนที่คุ้นเคยกับรถที่ประกอบจากโรงงานในประเทศไทยอยู่ไม่น้อยทีเดียว นี่พูดถึงว่ารถยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันที่ประกอบจากโรงงานไทยกับโรงงานในมาเลเซียหรือว่าในอินโดนีเซียก็ตามนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดี ผมเพียงแต่บอกว่ามันต่างกัน ความรู้สึกคนไทยเราก็จะต่างกันนะครับ อย่างแผงหน้าปัดด้านหน้านะครับที่เรียกกันว่าแดชบอร์ดเนี่ยเป็นโทนสีดำเป็นแบบพลาสติกอัดขึ้นรูป แล้วก็แซมด้วยสีดำเงาวาวแบบที่เรียกกันว่า piano black พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction steering wheel เชื่อมต่อระบบต่างๆ ตามประสา รถยนต์รุ่นใหม่ทันสมัย แผงหน้าปัดก็จะเป็นแบบทรงลึกเข้าไปหน่อย แล้วก็เป็นโพรงเป็นอุโมงค์มีที่ป้องกันแสง อันนี้ดีมากครับ ไม่มีแสงสะท้อนเข้ามารบกวนเลยทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้น มาตรวัดความเร็วเป็นดิจิตอลตัวใหญ่ๆ น่าจะสัก 1 นิ้วเศษๆด้วยมั้ง เห็นชัดเจน นะครับ คนอายุมากสายตายาวอย่างผมสบาย นะก็ดูสบาย ก่อนจะถึงแผงหน้าปัดเนี่ยก็ยังเป็นกล่องเก็บของครับ <laughs> นะฮะเป็นกล่องเก็บของซ้ายขวา ของฝั่งคนขับมีปกติในฝั่งคนขับจะไม่มีจะมีแต่ฝั่งคนนั่งด้านซ้าย อันนี้ก็พอมันมีพื้นที่เขาก็เลยเปิดเป็นกล่องเก็บของก็ดีครับ ของส่วนตัวของคนขับนะครับ ช่องแอร์ด้านหน้า 4 ช่อง ฝั่งคนนั่งนั้นนอกจากมีกล่องเก็บของแบบเป็นฝาปิดแล้วด้านล่างยังวางของกระจุกกระจิกได้เล็กน้อยนะครับ ส่วนจอตรงกลางเป็นสัมผัส 10.1 นิ้ว เครื่องเสียงนั้นมีลำโพงอยู่ 6 ตัว พูดถึงเบาะนั่งที่บอกว่าเบาะแถว 1 กับแถว 2 เป็น Zero Gravity นะครับ เบาะทั้งหมดเนี่ยเป็นเบาะแบบ นั่งหนานุ่มสบาย ไม่ฟัดไม่เหวี่ยง เรื่องของ ระบบปรับอากาศ คันเกียร์อัตโนมัตินะครับ อยู่ตรงกลางนี่เพื่อจะได้ใช้พื้นที่ใช้สอยได้สะดวก ห้องโดยสารวางตำแหน่งเก้าอี้แบบ walk through นะครับ เดินผ่านได้ตลอดว่าอย่างนั้นเถอะ ปุ่มสตาร์ท ปุ่มดับเครื่องยนต์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เรื่องของโหมดการขับขี่ โหมดประหยัด eco อะไรก็ ปรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ภายในสะดวกสบาย นะฮะ มาว่าถึงข้อมูลทางเทคนิคครับ Nissan Serena Highway Star คันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ในรหัส MR20DD เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงเพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ พร้อมด้วยระบบควบคุมวาล์วแบบ Twin CVTC 4 วาล์วต่อสูบ พูดง่ายๆก็เป็นเครื่อง Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว จ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection แบบจ่ายตรงนะครับ ความจุของเครื่องยนต์ก็ 1,997 ซีซี ให้กำลัง 150 แรงม้าเมื่อทำงาน 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 200 นิวตันเมตร เมื่อทำงานที่ 4,400 รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีระบบไฟฟ้ามาช่วยบ้างนะครับ เป็น Mild Hybrid ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์แบบ Xtronic เป็นเกียร์แบบ CVT นิสสันนี่หลังๆก็เดินหน้า CVT เป็นหลักว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็น Torsion Beam พร้อมด้วย coil spring นะครับ ความยาวตัวรถก็ 4,790 มิลลิเมตร ส่วนกว้าง 1,740 มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนสูง 1,865 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,860 มิลลิเมตร ยางเป็นขนาด 195 ซีรีส์ 65 ขอบ 15 น้ำหนักตัวรถทั้งคันก็ 1,695 กิโลกรัม อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ พูดถึงเครื่องยนต์ MR20DD ต้องบอกว่าเทคโนโลยีทางด้านเครื่องยนต์ของนิสสันเนี่ยก็เดินแนวทางควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์มาตลอดนะครับ เดินหน้ามาเป็น 10-10 ปี ก็ทำให้เครื่องยนต์ของนิสสันเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว สนองตอบอัตราเร่งได้ดี แม้ว่าจะมาใส่ในรถแบบครอบครัวแบบนี้ก็เถอะ แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ย 1,695 ซีซี ตันครึ่งกว่าๆแต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ กดคันเร่งนี่เสียงเครื่องวืดครางกระหึ่มขึ้นมาไป แล้วก็นิ่งครับ ช่วงล่างทำมาได้ดีครับช่วงล่างทำมาได้ลงตัวทีเดียว เนี่ยผมพยายามขับเข้าอยู่กับลอนคลื่นของถนนนะครับ จะเห็นได้ว่าโยกขึ้นโยกลง แต่ว่าไม่ได้โยกแบบโยกเยกฟัดเหวี่ยงนะครับ โยกขึ้นตามจังหวะ แล้วก็ซึมซับด้วยระบบช่วงล่างดูดเอาไว้ที่เรียกว่าแอบสอบเอาไว้ แล้วก็ยืดปล่อยออกมาทำได้ดีครับช่วงล่างเป็นรถที่ขับง่ายๆนะครับ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยกลไกนะครับพวงมาลัยปรับด้วยกลไกปรับก่อนออกตัวมานี่ผมพยายามปรับให้เข้ากับสรีระให้กับเข้ากับแขนขา <coughs> แม้ว่ามันจะยังอาจจะไม่ได้เป๊ะนักนะครับ แต่ก็ปรับให้ลงตัวเท่าที่อยู่ในท่าหรือใน position ที่ผมถนัดที่สุดนะเวลามาขับเนี่ยถ้าไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถสูง ทัศนวิสัยโปร่ง เพราะว่าองศากระจกด้านหน้ามันทำให้ดูกว้างนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ลาดยาวออกไปอย่างเงี้ยถ้าไม่มองจากตรงเนี้ยความรู้สึกหรือว่า feeling มันจะเหมือนกับขับรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ ทีนี้รถคันนี้มันก็เป็นรถอย่างที่บอกครับ รถสำหรับครอบครัวขับแล้วโปร่งด้านหน้านะครับ เมื่อชายกระจกมันยื่นออกไปอย่างเนี้ย ถ้าปล่อยไว้มันก็จะทึบเขาก็ทำเป็นกระจก ถ้าอยู่ด้านหลังกระจกแบบนี้เขาเรียกกระจกโอเปร่านะครับ มาอยู่ด้านหน้าผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร <laughs> ถ้าอยู่ด้านหลังเขาจะเรียกว่ากระจกโอเปร่าแต่เป็นแต่ก่อนเปิดได้จะเรียกว่ากระจกหูช้างนะฮะแต่ตอนนี้เปิดไม่ได้ก็ดีครับทำให้มันโล่งมันโปร่งทำให้ดูแล้วสบายตานะครับ ทัศนวิสัยดีขึ้นนะด้านหลังนั่นก็โล่งโปร่ง เป็นรถที่ขับได้สนุกทีเดียวสำหรับคนที่ครอบครัวขยายสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น ถ้าครอบครัว 4 คนนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระมีถุงก๊อฟก็พับเบาะตอนหลังขึ้นมา พับเบาะตอนหลังขึ้นมาก็ใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะ เป็นรถที่ขับได้สนุกคันหนึ่งทีเดียวครับ Nissan Serena Highway Star เป็นรถนำเข้าสำเร็จรูปทั้งคันนะครับ จากโรงงานของนิสสันในมาเลเซีย สนนราคาเขาตั้งไว้ 1,469,000 บาท เป็นรถที่สมัยนี้เรียกกันว่า MPV สมัยก่อนเรียกว่ารถแวน รถตู้แหมแต่ฟังพอเรียกรถตู้มันเหมือน downgrade ลงมา สมัยนี้เลยต้องเรียกว่ารถ MPV Multi Purpose Vehicle เป็นรถแบบ2บวก2บวก2ที่นั่ง เป็นรถ 6 ที่นั่ง 3 ตอน ตอน 3 นั้นถ้าไม่ใช้จะเอาไว้บรรทุกของ ถ้าไม่มีคนนั่งก็พับเก็บขึ้นไปซ้ายขวาแยกไปนะครับ เบาะตอน 2 นี่ก็เป็นแบบที่เขาเรียกว่า Exclusive Captain Seat แยกกันนะครับ มีที่เท้าแขน อยากนั่งสบายก็เท้าแขนลงมา ปรับเบาะได้เดินหน้าถอยหลังเอนได้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยจะนั่งสบายๆก็ได้ แล้วก็ถ้าหากว่า มีอะไรนิดหน่อยก็เปิดมาวางได้ แต่ไอ้เรื่องการวางของนี่นะครับ ก็วางแก้วน้ำอะไรเนี่ยพอได้ อย่าไปคิดซะว่าเป็นเรื่องของการวางที่กินเลยจริง ๆ แล้วเวลารถวิ่งเนี่ย พับได้ก็พับครับนะครับถ้ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากพับได้ก็ดีที่สุด เบาะแถวนั่งตอน 2 ตอน 3 มีแอร์ปรับได้ทั้งอุณหภูมิ ทั้งเรื่องของแรงดันลมนะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวเป็นรถโดยสารที่ใช้งานได้ดีทีเดียว รูปร่างหน้าตานานๆสักครั้งที่ผมจะบอกว่ารถแบบ MPV แบบนี้ มีหน้าตาที่ถูกใจผมว่างั้นเถอะนานๆสักครั้ง ตัวนี้ถือว่าออกแบบหน้าตามาได้ถูกใจมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกริลหรือว่าตรงกระจังหน้านะครับ มีแซมโครเมียมออกมาวิบวับถือว่าทำได้ดี ไฟหน้าเป็น LED projector นะครับ แล้วประตู ซ้ายขวานี่ก็เป็นประตูแบบ อัตโนมัตินะครับ hands-free เปิดเลื่อนได้ซ้ายขวา ทำให้สะดวกสบายในการก้าวขึ้นลงมีทางขึ้นเป็นช่องบันไดนิดหน่อย ที่ผมชอบจริงๆ คือประตูด้านท้าย ใครที่เคยใช้รถแบบ MPV หรือรถตู้รถแวนแบบนี้ จะรู้ดีว่าเวลาเปิดฝาประตูขึ้นมาบานใหญ่เนี่ย เวลาใส่ของเนี่ยเราขับไปตอนไปเราว่าเราเรียงดีแล้วกระเป๋า2ใบ3ใบถุงกอล์ฟอะไรก็ว่าไป พอไปถึงจุดหมายปลายเปิดปุ๊บมันร่วงครับ นะด้วยความที่บางทีรถวิ่งไปมันอาจจะกระเทือนบ้างอะไรบ้าง หรือว่าบางทีอยากจะใส่ของเพิ่มเนี่ยแหมเปิดมาต้องมาดันข้างล่างอีก ประตูท้ายของ Nissan Serena Highway Star คันนี้ เป็นประตูท้ายเปิดได้2ระดับ นะครับ เป็น Dual Back Door นะครับ คือเปิดใน เฉพาะท่อนบนที่เป็นกระจกก็ได้เปิดบานกระจกขึ้นมา จะหยิบของจะเอาของใส่เพิ่มได้นะครับหยิบขึ้นมาซะก่อนแล้วพอปิดไปจะเปิด ทั้งบาน สำหรับหยิบเอาของใหญ่หรือเอาของใหญ่ใส่เขามันก็สะดวกดี ผมชอบมาก ชอบเรื่องของกระจังหน้ากริลหน้าชอบของบานประตู แล้วชอบอีกอย่างก็คือ ขับง่าย ขับสบาย นะครับ ถ้าจะไม่ชอบมั่งล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าชอบไปซะหมดถ้าจะไม่ชอบจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมไม่ชอบรถที่เป็น Mild Hybrid ไม่ได้ไม่ดีอะไรนะครับคือในความรู้สึกของผมเนี่ยไฮบริดก็ไฮบริดกันเต็มรูปแบบไปเลย นะถ้าไม่ไฮบริดเป็นเครื่องยนต์สันดาปก็สันดาปไปเลยไอ้ Mild Hybrid นี่มันแหมมันไม่สุดอะสำหรับผมแต่เอาละในทางเทคนิคไม่มีอะไรเสียหายขับได้บอกแล้วมันเป็นเรื่องความรู้สึกนะครับ อีกอย่างที่ไม่ชอบคือไม่ได้มาประกอบในโรงงานในประเทศไทย อย่างที่ผมบอกครับว่ารถยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันที่ประกอบในโรงงานทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าวัสดุที่ใช้ความประณีตมันสู้โรงงานในไทยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเฉพาะนิสสันนะครับทุกๆยี่ห้อด้วย นะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวอีก แต่อย่างว่าราคา 1,469,000 บาทแล้วตอนเปิดตัวมาเห็นว่ายอดจองถล่มทลายไปแล้วผมชอบหรือไม่ชอบก็คงไม่ได้ไปกระทบกระเทือนอะไรกับเรื่องของยอดขายเขานะครับ แต่ใครที่มีครอบครัวหรือว่ามีสัมภาระเยอะๆลองดูครับลองขับดูแล้วคุณตอบตัวคุณเองอย่ามาเชื่อผมมากลองขับดูขับแล้วสนุกไหมดีไหมคล่องตัวไหมแล้วตัดสินใจเอาครับ